เทศบาลตำบลปากน้ำปานจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายพีรศักดิ์ จิวัจนโรดม นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำปาน พร้อมคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ภาคเอกชน สถานศึกษา ครู นักเรียน และประชาชนชาวตำบลปากน้ำปาน ร่วมกันจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาถวายเป็นพุทธบูชา สืบสานประเพณีไทยที่เทศบาล ร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนในเขตเทศบาลตำบลปากน้ำปานจัดขึ้น เพื่อสืบสานงานประเพณีเข้าพรรษา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติให้พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาเป็นระยะเวลา สาม เดือนในช่วงฤดูฝน ระหว่างวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด โดยพระภิกษุสงฆ์ต้องอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่งตลอดพรรษา เพื่อไม่ให้ออกไปเหยียบต้นกล้าข้าวของชาวนาเสียหาย และในโอกาสอันดีนี้พุทธศาสนิกชนจึงได้ร่วมกันเข้าวัดทำบุญตักบาตร ถือศีลปฏิบัติธรรม ถวายผ้าอาบน้ำฝนและถวายเทียนพรรษา เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้ใช้จุดเพิ่มแสงสว่าง ในการศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติกิจวัตรต่างๆตลอดระยะเวลาที่จำพรรษา ดังนั้นพุทธศาสนิกชนจึงได้มีการหล่อเทียนขนาดใหญ่ขึ้นมา ถวายเป็นพุทธบูชา โดยเชื่อว่าอานิสงส์ผลบุญจากการถวายเทียนจะช่วยให้ชีวิตสว่างไสวรุ่งเรือง พบเจอแต่สิ่งดีๆ หากชีวิตมีปัญหาก็จะพบแสงสว่าง สามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีได้ เป็นเครื่องหมายของการส่องสว่างในชีวิตคู่ ส่วนใครที่ไร้คู่ก็จะช่วยส่องทางให้พบคู่ในเร็ววัน โดยการถวายเทียนเข้าพรรษาได้มีการจัดเป็นพิธีสวยงามมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย และในสมัยรัตนโกสินทร์ การถวายเทียนเข้าพรรษาถือเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญ นายพีรศักดิ์นายกเทศบาลตำบลปากน้ำปานกล่าวว่า วันนี้เป็นกิจกรรมวันเข้าพรรษาที่เทศบาลตำบลปากน้ำปาน ร่วมกับโรงเรียนบ้านปากน้ำปาน โรงเรียนพิเศษศึกษา โรงเรียนปากน้ำวิทยา ปีนี้เริ่มนำกลับมารื้อฟื้นใหม่เพราะว่าที่ผ่านมาเจอสถานการณ์โควิดระบาด ก็ไม่ได้จัดกันมาหลายปี ปีนี้เราก็เลยตั้งใจอยากจะให้มีกิจกรรมให้เด็กมีการแสดงออก มีพื้นที่ให้กับเด็กๆในชุมชน สำหรับเทียนพรรษาจะนำไปถวายให้กับวัดปากคลองปาน วัดเก่าเขาน้อย ก็อยากจะเชิญชวนประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมงาน ซึ่งเทศบาลเราจะจัดขึ้นทุกปี ทำให้เป็นประเพณีที่อยู่คู่กับชาวตำบลปากน้ำปานตลอดไป
วันนี้เป็นกิจกรรมวันเข้าพรรษาครับที่เทศบาลปากน้ำปานร่วมกับโรงเรียนบ้านปากน้ำปานครับร่วมกับโรงเรียนพิเศษศึกษาครับแล้วโรงเรียนบ้านปากน้ำครับวิทยาครับก็ประเพณีบ้านปากน้ำปานของเรานะครับก็จะเอ่อเอาเทียนนะครับไปมอบให้กับ วัดปากคลองปานนะครับแล้วก็วัดเก่าเขาน้อยนะครับเทศบาลปากน้ำปานนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ประชาชนนะครับในพื้นที่นะครับและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ มาร่วมงานนะครับของเราจะจัดขึ้นทุกปีนะครับก็จะทำให้เป็นประเพณีนะครับที่อยู่คู่กับปากน้ำปานตลอดไปครับ